สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปรู้จักกับเครื่องหมาย3อย่างค่ะ แล้วไปดูกันว่ามันชื่อว่าอะไรและมีวิธีการใช้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปรู้จักกับไม้ยมกนะคะ ก็คืออย่างนี้ยาวลงมา เครื่องหมายอัศเจรีย์ก็คือขีดแล้วก็จุดข้างล่าง และเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ซึ่งทั้ง3ตัวนี้จะใช้อย่างไรและมีความหมายยังไงไปดูค่ะ สำหรับอันแรกเลยนะคะ คือการใช้ไม้ยมก อันนี้เรียกว่าไม้ยมกนะคะ วิธีการก็คือไม้ยมกเราจะใช้เขียนหลังคำหรือข้อความเพื่อให้อ่านคำหรือข้อความข้างหน้าซ้ำกัน2ครั้ง พูดง่ายๆไม้ยมกมกมกก็คืออ่านซ้ำ2รอบนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น สวยๆนะคะ เมื่อใส่ไม้ยมกเข้าไปก็จะอ่านซ้ำ2รอบเป็นสวยๆ อันนี้ก็อ่านว่าต่างๆนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ใส่เครื่องหมายไม้ยมกเข้าไปเพื่อนๆนะคะ ช้าๆ จู่ๆ บ่อยๆ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไม้ยมกคืออ่านซ้ำ2รอบนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องหมายที่2ค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีย์ ขีดลงมาแล้วก็จุดข้างล่างแบบนี้ ครูนิดตั้งชื่อเล่นให้มันว่าอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะ อัศเจรีย์หรือขีดลงมาแล้วจุดข้างล่างแบบนี้ จะใช้เขียนหลังคำหรือข้อความที่เป็นการอุทาน แสดงความตกใจประหลาดใจหรือว่าดีใจก็ได้เช่นคำว่าตายแล้ว เอ๊ะชโย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คือเป็นเครื่องหมายที่แสดง ความตกใจนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โอ้โห สวยจังเลย แหม ตื่นเต้นไปได้ แบบนี้เราจะใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะ หรือคุณที่จะเรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องหมายแสดงอารมณ์แบบวู้ว้าวแบบนี้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูแบบที่3นะคะ ก็คือเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ หรือชื่อเล่นมันคือเครื่องหมายคำพูดนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเรามาดูเป็นเครื่องหมายวรรคตอนแบบสากลเพื่อให้ทราบว่าใครพูดว่าอะไรนะคะ โดยใช้เครื่องหมายนี้ เรามาดูค่ะ เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ มีลักษณะคล้ายลูกน้ำแต่เขียนไว้ข้างบนนะ มักจะเขียนเป็นคู่เรียกว่าอัญประกาศคู่นะคะ เขียนข้างหน้าหัวคว่ำนะเห็นไหมลูกฟึบหัวคว่ำและข้างหลังเขียนหัวหงายแบบนี้นะคะ นี่คือหน้าตาของอัญประกาศหรือชื่อเล่นว่าเครื่องหมายคำพูดว่าใครเป็นคนพูดว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เราลองไปดูค่ะ เป็นเครื่องหมายเนี่ยลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะอันนี้หัวคว่ำแล้วก็อันนี้ก็คือหัวหงายเครื่องหมายนี้ใช้เขียนคร่อมคำพูดหรือเขียนสกัดข้างหน้าและข้างหลังของตัวอักษรคำหรือกลุ่มคำ หรือข้อความที่มีลักษณะพิเศษที่ต้องการจะเน้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะใช้อัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนี้เมื่อไหร่นะคะเราไปดูค่ะ 1. ใช้เมื่อต้องการให้ผู้อ่านสังเกตคำใดคำหนึ่งนะคะยกตัวอย่างเช่น สาวแรกรุ่นเปรียบเสมือนดอกไม้แรกแย้มเห็นไหมคะให้เน้นคำว่าดอกไม้แรกแย้มก็ใส่เครื่องหมายอัญประกาศเข้าไปนะคะหรือใบหน้าของคุณแม่สวยเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญก็คือผิวพรรณผ่องใสสกาวแวววาวนะคะนี่เห็นไหมใส่เครื่องหมายอัญประกาศไว้นะคะต้องการเน้นคำนี้หรือแบบที่2นะคะเมื่อต้องการให้ผู้อ่านทราบว่าเป็นบทสนทนาในกรณีที่มีทั้งบทบรรยายแล้วก็บทสนทนาพูดง่ายๆบทสนทนาก็คือบทคำพูดของคนนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นเขาบอกฉันว่าพรุ่งนี้เขาจะไปตรวจโควิด -19 เห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่เขาพูดเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าเขาพูดว่าอย่างนี้นะคะ หรือภูผาพูดว่าใบโบกใบบัวอย่าแย่งเห็นไหมคะนี่คือข้อความที่เป็นเครื่องหมายคำพูดว่า ภูผาเป็นคนพูดต่อไปดูค่ะนั่นนะสิเงินใครก็ไม่รู้อันนี้พี่ส้มปล่อยพูดเห็นไหมคะ ครูนี่จึงเรียกเครื่องหมายอัญประกาศนี้ว่าเครื่องหมายคำพูดนะคะต่อไปดีค่ะดีค่ะน้องข้าวเม่าเห็นด้วยเห็นไหมนี่คือเน้นว่าน้องข้าวเม่าเป็นคนพูดนะคะ ต่อไปภูผาภูผาอยู่ไหนเสียงน้ำใสเรียกหาเห็นไหมคะเป็นการเน้นคำคำนี้ว่าเป็นคำพูดว่าถามหาว่าภูผาภูผาภูผาอยู่ไหนนะคะ หรือจะหุงข้าวป่าให้กินพ่อของภูผาบอกนะคะเอาล่ะสรุปง่ายๆนะคะเครื่องหมาย3อย่างก็คือ อัศเจรีแบบนี้ตกใจไม้ยมกอ่านซ้ำและอัญประกาศคำพูดง่ายๆนะ เหมือนตกลงมาจุดข้างล่างก็คือตกลงมาจากข้างบนใช่ไหมคะตกใจอ่านซ้ำคำพูดอีกรอบนะคะอัศเจรีแบบนี้คือตกใจไม้ยมกอ่านซ้ำอัญประกาศคำพูดนะคะเอาล่ะเมื่อเราสรุปง่ายๆได้แล้วว่าตกใจอ่านซ้ำคำพูดใช้อย่างไรเราไปลองฝึกทำแบบฝึกทักษะภาษาหน้า117ถึงหน้า118กันนะคะ เราเริ่มจากหน้า117กิจกรรมที่9ค่ะให้เด็กๆเขียนคำอ่านต่อไปนี้ง่ายมากเลยการใช้เครื่องหมายไม้ยมกนะคะการใช้ไม้ยมกคำนี้อ่านว่ายังไงคะเยี่ยมมากค่ะเมื่อใส่ไม้ยมกต่อท้ายคำใดเราจะอ่านซ้ำ2รอบเพราะฉะนั้นข้อที่1อ่านว่าเพื่อนๆแบบนี้นะคะข้อที่2ล่ะคะอ่านว่าอะไร เยี่ยมมากค่ะอ่านว่าอะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปข้อที่3ค่ะใส่ไม้ยมกเข้าไปก็จะอ่านว่า สวยๆนะคะ ไปดูกันต่อค่ะข้อที่4ใส่ไม้ยมกเข้าไปจากคำว่าอื่นก็จะกลายเป็นอื่นๆสังเกตไหมคะไม้ยมกก็คือเบิ้ลเข้าไปอ่าน2รอบนั่นเองนะคะงามๆคำที่6ล่ะคะเยี่ยมมากค่ะน้องๆนะคะต่อไปคำที่7ล่ะคะคำนี้จะอ่านว่ายังไงคะใส่ไม้ยมกเข้าไปถูกต้องค่ะพี่ๆอันนี้ล่ะคะอ่านว่าดีๆเยี่ยมมากค่ะเอาละทีนี้กิจกรรมที่10นะคะครูนิดจะให้เด็กๆเลือกเครื่องหมายในดอกไม้เติมลงในช่องว่างของประโยคให้ถูกต้องเด็กๆมาดูจำได้ไหมคะเครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไร เยี่ยมมากค่ะเรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศนะคะหรือเครื่องหมายคำพูดนั่นเองต่อไปอันนี้หน้าตาอย่างนี้อันนี้คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะเรียกว่าไม้ยมกนะคะเติมไว้หลังคำหรือข้อความใดจะต้องอ่านซ้ำ2รอบนั่นเองส่วนเจ้าตัวนี้เหมือนตกลงมาแล้วก็จุดอยู่ข้างล่างแบบนี้เราเรียกว่าอัศเจรีนะคะหรือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนี่ไงตกใจอ่านซ้ำคำพูดนั่นเองนะคะเอาล่ะเรามาดูข้อที่1ค่ะอือหือหวานอร่อยดีคำว่าอือหือเนี่ย มันน่าจะใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะมันเป็นการอุทานออกมาด้วยความดีใจนะคะเพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจลงไปอือหือหวานอร่อยดีต่อไปข้อที่2ค่ะเด็กทำอะไรกันบ้าง เติมอะไรดีคะ เยี่ยมมากค่ะเติมเครื่องหมายเติมไม้ยมกนะคะเด็กๆทำอะไรกันบ้างนะคะอ่านซ้ำ2รอบต่อไปอุ๊ยหกหมดเลยน่าจะใช้เครื่องหมายอะไรคะ เยี่ยมค่ะมีคนบอกครูนิดว่าเครื่องหมายตกใจไงครูนิดแล้วเครื่องหมายตกใจหน้าตาเป็นยังไงถูกต้องค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะหรือเราเรียกชื่อจริงของมันว่าอัศเจรีอุ๊ย หกหมดเลยนะคะต่อไปเรามาดูต่อค่ะ ข้อที่4ดีค่ะดีค่ะน้องข้าวเม่าบอก ใส่เครื่องหมายอะไรนะดีค่ะดีค่ะน้องข้าวเม่าบอกเยี่ยมมากค่ะมันเป็นคำพูดนะคะเพราะฉะนั้นเราใส่เครื่องหมายอัญประกาศนะเหมือนลูกน้ำแบบนี้อันนี้หัวคว่ำอันนี้หัวหงายนะคะเครื่องหมายคำพูดหรืออัญประกาศนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่5ค่ะนั่นนะสิของใครก็ไม่รู้พี่ส้มปล่อยพูด อันนี้เป็นเครื่องหมายคำพูดแน่นอนนะคะเครื่องหมายคำพูดหรือเครื่องหมายอัญประกาศนะคะก็คือนี่เหมือนลูกน้ำอันนี้หัวคว่ำอันนี้หัวหงายนะคะจะใส่เป็นคู่กันนะคะข้างหน้ากับข้างหลังคร่อมข้อความสิ่งที่พูดนะคะต่อไปข้อที่6ค่ะภูผาและเพื่อนกำลังไปที่ตลิ่ง น่าจะเติมอะไรดีนะอันนี้ เดาสิคะเด็กๆลองทายดูเยี่ยมมากค่ะภูผาและเพื่อนๆนะคะใส่ไม้ยมกเข้าไปเราก็จะอ่านซ้ำ2รอบนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่7แหม ตื่นเต้นไปได้อันนี้ใส่เครื่องหมายอะไรคะ เยี่ยมมากค่ะใส่เครื่องไม้ อัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจเป็นคำอุทานแหม ตื่นเต้นไปได้นะคะต่อไป ต้องขอโทษนะน้องที่เดินชนต้องขอโทษนะน้องที่เดินชนพี่บอก เอาล่ะแสดงว่าข้อความนี้เป็นคำพูดของพี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันไหนคือเครื่องหมายคำพูดคะเด็กๆเยี่ยมมากค่ะเครื่องหมายคำพูดก็คือเครื่องหมายอัญประกาศจะคร่อมไว้แบบนี้นะคะเหมือนลูกน้ำอันนี้ หัวคว่ำอันนี้หัวหงายนะคะหน้ากับหลังแบบนี้ต่อไปจู่ฝนก็ตกลงมาดังสู้ข้อที่9ค่ะเด็กๆว่าเติมเครื่องหมายอะไรดีคะ เยี่ยมค่ะเราเติมเครื่องหมายเราเติมไม้ยำ จู่ขออภัยค่ะข้อนี้นะคะข้อนี้จะต้องแก้เป็นจู่จู่นะคะ ครูนี้ใส่ผิดเหรอแป๊บหนึ่งนะลูก จู่จู่นะคะ จู่จู่ต้องเป็นไม้อะไรลูกไม้ยมกนะคะจู่จู่โอเค นะคะ ก็จะกลายเป็นจู่จู่ ใส่ไม้ยมกนะคะ2รอบค่ะจู่ๆฝนก็ตกลงมาดังสู้นะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะเด็กดีทำสิ่งดีจุดๆให้แก่ชาติเติมอะไรดีคะเด็กๆเยี่ยมมากค่ะเติมเครื่องหมาย เติมไม้ยมกนั่นเองนะคะเด็กดีทำสิ่งดีๆให้แก่ชาตินะคะ แค่นี้แหละค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะให้เด็กๆได้รู้จักเครื่องหมายต่างๆเริ่มจากอัศเจรีคือตกใจนะคะไม้ยมกก็คืออ่านซ้ำและอัญประกาศก็คือเครื่องหมายคำพูดนั่นเองนะคะฝึกใช้บ่อยๆและสังเกตก็จะไม่ยากเลยนะคะเอาล่ะเด็กๆคะตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะอย่าลืมเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทสำหรับวันนี้ครูนิดลาไปก่อน ก่อนอื่นเจอหน้ากันก่อนสำหรับวันนี้ครูนิดลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ